เดี๋ยวแม่ลงไปเก็บที่นอน เข้าใจป่ะ อย่าขึ้นมาหยุดหยุด หยุด รอตรงนั้น เข้าใจ โอเค เก่งมากเก่งมาก รอตรงนั้นแหละ ไม่ต้องเห่านั่งลงรอก่อนนั่งลงรอก่อนนั่งลงรอก่อน นั่งลงรอแม่เรียกป๊าแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว เข้าใจเปล่า ดูซิอยู่ตรงไหนอุ้ยเอ้าเอ้าเอ้าโอ้ยหนอ อ่ะดูซิอยู่ตรงไหนป๊า ป๊ามาหรือยังมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ย
หรือยัง
อึแล้ว
เยอะไหม
เยอะ เมื่อวานไปบ้านแม่บุญธรรมกินขนมไอ้ขนมหมาเยอะ
จะยกสองขาตรงนี้ตลอดไม่ได้นะ
อ่ะ ไปเอาถูกฝั่งไหมเชือกอะ เชือกแบบนี้มันเป็นเชือกฝึกมันไม่อันตรายนะคะถ้าเราใช้ให้เป็นแล้วก็ดึงให้ถูกฝั่งเพราะว่ามันเวลาเราดึงปุ๊บเนี่ยมันไม่รัดคอหมามันจะผ่อนเองนะคะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอ่ะ
ปื๊ด
เนี่ยเห็นไหมคะอ่ะ
ปื๊ดไงใช่ไหมรัดแล้วก็ผ่อน
นะอ่ะ ผ่อนนะมันจะไม่รัดคอหมานะคะไม่ต้องเป็นกังวลแทนเนาะเนาะมันเป็นเชือกฝึกค่ะอ่ะไป
เปิดประตูนะ
เดี๋ยวไอ้นี่พังเดี๋ยวเอาของก่อน
เออเก่งมากนั่งรอเฉย
อ่ะนั่งรอนั่งรอโอ้ย
ก็ช้าๆ
ค่อยๆไป
ช้าๆด้วย
ค่อยๆไปลูก ไปไปไป ไป แม่ลงไปรอก่อนค่ะเพื่อนตามมา
เดี๋ยวรอก่อนรอให้เป็นรอให้เป็นรอ
รอ
ไม่ได้รอไม่ได้
โอ้ย อ่ะค่อยๆค่ะโอ้ยกระโดดสองขั้นเลยเหรอมันไม่ใช่อ่ะพาเพลิน
โอ้โห ช้า
อ่ะลงมา ค่อยๆนะค่อยๆแม่จะตก อ่ะมา
โอ้โห
เอาไปปล่อยเชือกได้ไหมเอาเดี๋ยวกระโจนปู่อีกไม่ได้ไม่ได้ปู่
ไม่เอา
มีข้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไป มา เห็นไหมเห็นปู่เขากินเดี๋ยวชามเชิมหกกระจายแบบวันก่อนอีกอ่ะไปปล่อยเชือกได้ จะไปไหนไปเลย ไปครัวแน่เลย อ่ะไป <laughs> อยากวิ่งเขาอยากวิ่ง อ่ะ อ่ะไปเลยอ่ะไป หางตัวเองสะบัดมาข้างหน้าหรือเปล่า ระวังปลั๊กไฟ เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วว่าระวัง น่ะได้ใบไม้คู่ใจแล้ว ไม่กินข้าวแล้วใช่ไหมกินใบไม้แทนใช่ไหม ใช่ไหม
กินน้ำยัง
ยัง
น้ำก่อน
เปลี่ยนให้แล้วใช่ไหม ป้าเปลี่ยนน้ำให้เรียบร้อยอ่ะไป ไม่กินหรองั้นแม่ไปทำข้าวนะเอาดูนี่ ดู
ไม่จ่าย
เออ ขาเพลิน
เท้าด้วย
อ่ะถอดรองเท้าถอดรองเท้า
มันหิวหรือไงน้ำเนี่ย
อ่ะโอเคแม่ไปทำข้าว
นับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
ได้เก่งมาก ต้องอย่างนี้
นี่มีฟักทองไข่ต้มนะคะแล้วก็อาหารหมาอาหารเม็ดของพาเพลินที่ตรงกับ สายพันธุ์เนาะสูตรนี้ นะคะ หนูกินไปนะลูก